Yeah, you can go.
Okay.
Wow, thank you. Oh my God.
Cheers <laughs> For future.
Cheers. Thank you. Yes, it's for future. This is my first time
The future กับเบียร์เนี่ยนะ
นะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูพี่แฟสคุณผู้ชมครั้งแรก
กินกันนี้ไม่ได้
เบียร์กับมะนาว เขาเรียกว่าโคโรนาเบียร์นะคะโคโรนาเบียร์ วันนี้เราอยู่ร้านอาหาร
ญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่ดิ
ซูชิไทย ซูชิไทยนะ ซูชิแต่บอกว่าไทย แปลว่ามีทั้งซูชิและมีทั้งอาหารไทย แต่ว่าถ้าอาหารไทยเรากินบ่อยแล้ว วันนี้เราก็เลยเปลี่ยนกินซูชิบ้าง ราเมนบ้างนะคะก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเวอร์ชันญี่ปุ่นไง
ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะก๋วยเตี๋ยวเราจะเป็นยังไงนะคะ เราแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง